อุ้ย จริงด้วยว่าแล้วเสียงอะไรแว่วๆ
อะไรลูกโทรศัพท์แม่เหรอคะ
คุณแม่พี่ตุ้ยโทรมาคุณแม่
ฮัลโหลจ้า
อยู่ไหนเนี่ยแม่ตุ้ย
เออ
ถ่ายความเสร็จ
อ๋อ ไม่พอดีแม่เห็นแดดดีอ่ะแม่ก็เลยมาเดินที่ฟิลลูกมีอะไรครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่พอดีตะขอสร้อยมันหักอ่ะแม่ก็เลยมาเดินจะเปลี่ยนตะขอสร้อยหน่อยหนึ่งลูกทำไมอ่ะมีอะไรอ๋อนี่นี่หนูกลับมาที่บ้านแล้วเหรอ
กลับครับนี่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วให้ไปรับปะล่ะ
จ้ะเอออืมค่ะ
จะให้ไปรับไหม
ไอ้ไม่ต้องเดี๋ยวแม่กลับเองสองแถวสีเขียวๆเยอะแยะไปเดี๋ยวแม่ก็
ไม่ใช่มันไม่ใช่ตอนนี้มันยังทันไงว่าเดี๋ยวตุ้ยมีคิวไปอัดเสียงต่อถ้าเกิดจะให้ไปรับตอนนี้ได้
ไม่ต้องโทษอย่ามายุ่งกับแม่นะหนูนอนเถอะลูกพักผ่อนเดี๋ยวเกิดมีงานอะไรขึ้นมากระทันหันอีกเนาะเดี๋ยวแม่กลับเองนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะโอเคจ้าลูกนอนนะนอนนะนอนนอนนะ
ดีนะวางไปแล้ว
โอ้ยจีนแกวอแล้ววอแล้วจีนวอแล้วจีน
โอ้ย ตกใจหมดเลย พูดถึงการใช้ชีวิตของครอบครัวคุณแม่ดีกว่ามี หลักอะไรที่จะยึดกันประจำเลยไหมว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้
ก็อันที่จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะลูกแค่
อือฮึ
เวลาอีกคนโมโหอีกคนก็เงียบซะอีกคนนึงอย่างอย่างแม่นี่แม่ยอมรับค่ะว่าแม่ รู้สึกจะเอาแต่ใจ
อือฮึ
แล้วทีนี้จะเป็นคนที่ว่าพอเหนื่อยมาแล้วหงุดหงิดง่าย
อืม
แต่ทั้งตุ้ยทั้งป้าก็รู้สึกจะเป็นอะไรที่ว่าคุยรู้เรื่องอ่ะ
อืม
เพราะอย่างยิ่งตุ้ยตั้งแต่สมัยเรียน เยียนเฮมาแล้วอะจ้ะ
ค่ะ
จะอยู่ในโอวาทเราตลอด
อืม
ค่ะป้าก็เวลาเราแวดขึ้นมาแกก็จะเงียบ
อืม
จะเป็นอย่างนั้นค่ะก็
ก็คือว่า ผ่อนหนักผ่อนเบากัน
จ้าจ้าใช่จ้า
โอนอ่อนผ่อนตามกันนะ
จ้าจ้า
เราอย่าแบบใครร้อนแล้วร้อนกันมา
จ้า
ใครเย็นแล้วก็เมินเฉยใส่กันไม่เราจะต้องแบบว่า อ่ะ
จ้า
แบ่งรับแบ่งสู้โอนอ่อนผ่อนตามกันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
ยังไงต่อคะเนี่ยจับคุณแม่หนูเป็นมัมมี่แล้ว
จ้า
เก็บมือเรียบร้อยเลย
เอาอะไรปิดอะลูก
อุ้ย
โอ้ย
นี่
วายห่องี้เลยเหรอ
แม่เหมือนห่อหมกเลยอ่ะ
จีนช่วยแม่ด้วย
นี่นี่เรากำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ จะเริ่มนวดไหล่แล้วก็ขึ้นศีรษะค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราต้องปิดผ้าทุกครั้งนี้เนาะอ๋อหนูรู้แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาแขกที่มา
ใช่
ทำเนี่ยช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้หลับและผ่อนคลายไปเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
When I look into your eyes, I can see a love restrained.
เอาละค่ะ เสร็จจากการผ่อนคลายทำสปาให้กับคุณแม่น้อยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามาฟังเรื่องราวความเข้มข้น ระหว่างความรักความผูกพันของคุณแม่กับคุณตุ้ย เอ เอฟ สาม กันต่อดีกว่า รับรองนะคะว่าอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่คุณไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนค่ะ
'Cause nothing lasts forever, and we both know hearts can change.
เป็นไงคุณแม่เรียกว่าสบายไหมคะ
ก็สบายตัวมากเลยอะจ้ะ
เออสบายตัว
ก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะจ๊ะ
เราพูดถึงพี่ตุ้ยตอนเด็กนิดนึงดีกว่าตอนเด็กๆพี่ตุ้ยเขาเป็นยังไงคะเขาเคี้ยวเหมือนทุกวันนี้ไหม
สมัยเล็กๆนี่แกจะเป็นตัวเล็กๆหัวทุยแต่ดื้อลึกๆแต่ก็ไม่เกเรจนเกินไป
อ๋อ อ่า เออแล้วหนูได้ข่าวว่าวีรกรรมเขาเคยแบบถึงขั้นแบบตกน้ำเกือบจะตายมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคุณแม่
อืมค่ะอันนั้นอันนั้นคือต้องเป็นความผิดของแม่เองคือจำได้ว่าเป็นวันแม่จ้ะนะคะก็หยุดหยุดบริษัทหยุดอะแล้วพาลูกไปป้อนข้าวเช้าเช้า
อ่า ค่ะ อืม
แล้วนี่มันจะมีสะพานเป็นคลอง
อืม
พดุงเกษมทุกวันนี้แหละคลองน้ำเน่าอะฮะแล้วผลท้ายพาลูกไปป้อนข้าวความที่ว่าแกเพิ่งหัดเดิน
อ่า ค่ะ
กำลังคุยกำลังน่ารักอะค่ะ
อืม
บอยตุ้ยสะบัดแขนโป๊ะเลยแกแกแกไปจับราวอะค่ะ
อืมอืม
ชะโงกตัวตูมลงไปเลยหัวไปจิ้มนินธรณีค่ะยายน้อยว่ายน้ำไม่เป็นกูก็ตูมลงไปเหมือนกันรองเท้าหายหมดเลย
ยายน้อยนี่คือคุณแม่นี่นะคะ
ค่ะคือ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 
เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะแล้วแล้วมีตัวละครเพิ่มมาจากไหนคือคุณแม่นี่แหละ
คุณแม่น้อยค่ะว่า
คือตกใจเอาเฮ้ย
ค่ะ
ลูกตกลงไปอ่ะแล้วคุณแม่ว่ายน้ำเป็นใช่ไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
อ้าวแล้ว
จริงๆค่ะว่ายน้ำไม่เป็นแต่นี่ก็นี่แต่ลงไปนี่โคลนครึ่งครึ่งนั่นแต่น้ำประมาณและไอ้ตัวตัวเจ้าตุ้ยก็พอพอจิ้มลงไปในโคลนธรณีนั้นเสร็จแล้วก็รองเท้าลอยหายไปเลยขาโดยายน้อยก็กระโดดตามลงไปก็อุ้มลูกได้ก็
เอาแล้วไม่ อ่า
อียายก็เคยสอนสมัยอดีตว่าให้แบกเด็กพาดบ่า อ่าแล้วก็มีพวกช่าง
อ๋อ
เขาเขาเขาซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แถวแถวนั้นนะคะเออเออส่งมือมาครับส่งมือมาครับเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อ แล้ว ถามจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยโอเคมันมีความแข็งเสียวเปรี้ยวซาบ้างเพราะว่าเด็กยังไม่รู้เดียงสาเนาะ
ค่ะ
แต่พอโตมาเนี่ยเขาเคี้ยวเหมือนทุกวันนี้ไหม
ลูกรู้ไหมว่าปีแรกเลยมาอยู่พาณิชย์พระนครนะคะปวช
อืม อืม
พอมาปีที่สองเริ่มออกลายนิดๆว่าแม่ครับลอยกระทง ตุ้ยขอไปลอยกระทงกับเพื่อนนะ
อ่า
คือแม่จะเป็นคนไม่ปล่อยไงลูกคะคือจะกลัวเรื่องยากลัวเรื่องสารพัดได้นี้บอกห้ามกลับดึกนะลูกหลังเที่ยงคืนต้องกลับนะครับโอ้ยพอหลังเที่ยงคืนคุณให้เพื่อนโทรมาค่ะว่าแม่ครับตุ้ยขอค้างบ้านเพื่อน
อ่าอ่า อ่า อืม
ไอเราก็บอกว่าไม่ได้นะลูกต้องกลับต้องกลับ หัวท้ายมันฉลาดมันให้เพื่อนมันคุย
อืม
พอเพื่อนเขาคุยเสร็จปุ๊บวางหูเลย รุ่งขึ้นเช้ายายน้อยจำได้แม่น้อยจำได้ว่า
ยายน้อยยายน้อย
แม่น้อยทำงานค่ะ
อ่าอ่า
ไปตามนะลูกไปตามที่ที่จำได้ว่าเพื่อนเขาเป็นเป็นลูกชายของพันโรงมีอยู่คนหนึ่งสนิทมากอัพชื่ออัพก็ไปชุดทำความสะอาดได้แหละขี่รถสายสิบหกไปจำได้มา
อ่า ลุยเข้าไป
อาลุยเข้าไปก็ไปขอยามเข้ายามไม่ให้เข้า ขอเหอะพ่อคุณขอเข้าไปดูลูกนิดเดียวแค่ไปดูว่าลูกอยู่จริงหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายเขาคงเห็นว่าเรายกมือไหว้เขาเขาให้เข้าลูกเขาให้เข้าก็เจอค่ะ
อืม อืม
เขานอนเรียงกันอยู่เป็นแถวเลยโอเคแค่นั้นน่ะเย็นน้อยกลับมาทำงานแล้วเป็นความลับมาตลอด
เรียน
ตุ้ยไม่รู้นะคะว่าแม่ไปตามถึงขนาดนั้น
ก็คือว่าระหว่างที่นอนกึ่มอยู่กับเพื่อนจริงๆแล้วยายน้อยเปิดไปดูรู้แล้ว
อ่ะ ค่ะเห็นค่ะว่านั่นน่ะอ่าว่าอ๋อแสดงว่าลูกไม่โกหกเราอ่ะ
ว่าเองอยู่นี่ และกลับมาและกลับมาตอนเช้าเขาเขารู้ไหมคือดุเขาไหม
เฮ้ยไม่รู้ก็เนี่ยมาเปิดเผยตอนหลังนี่ค่ะว่าแม่ตาม
อืม ถ้าเลือกได้จริงอะระหว่างพี่ตุ้ยเกิดมาแล้วเป็นเด็กแบบน่ารักเรียบร้อยกับเป็นเขาทุกวันนี้แม่เอาไง
แต่แม้ว่าเรียบร้อยเกินไปก็ไม่ดีนะเด็กเป็นตุ๊ด ยังยังยังทุกวันนี้ดีแล้วอ่ะมันหายไปบ้างเดี๋ยวแต่เขาก็ไม่เคยทิ้งบ้านนี่ลูก
เออ
ทุกวันนี้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกวันนี้ให้กลับยังไงดึกดื่นๆก็ต้องกลับมาถึงแม่และอย่างหนึ่งแม่เคยน็อกเข้าโรงพยาบาลอยู่หนหนึ่งตอนตอนสมัยอยู่บ้านทาวน์เฮาส์อ่ะ
อืม โอ้โหประวัติเยอะมากเลยอ่ะ
มันไม่ยอมกลับบ้านแล้วแม่นอนไม่หลับแล้วตั้งแต่นั้นมามันบอกต่อให้ไม่ให้ตุ้ยเมายังไงตุ้ยก็จะคลานกลับมานอนบ้านตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลับบ้านตลอด
อืม ก็เลยกลายเป็นว่า
ให้ตีสองตีหนึ่งอะไรกูก็จะกลับ
คือต่อให้จะซนต่อให้จะเฮี้ยวหรือว่า
จ้ะ จ้ะ
ต่อให้จะเคยทำให้แม่เสียใจยังไงแต่ทุกครั้งไม่ว่าแม่จะขออะไร
ค่ะได้
แม่ขอให้กลับบ้านก็จะกลับแม่ขอให้เลิกดื้อขอให้เลิกซนขอให้เลิกทำแบบนี้ก็จะฟัง
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เป็นคนอย่างนี้นะ
ก็ขอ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 ตอนแรกนั่นขออย่าเพิ่งมีเมียก็จนทุกวันนี้มันก็ไม่มีไม่เห็นนะไม่มีใครเอามันแล้ว
ก็เลยไม่มีสักที
ไม่มีใครเอามันแล้วทุกวันนี้
ไม่มีละ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร สถานะของพี่ตุ้ยกับแม่พี่ตุ้ยที่มีความสนิทสนมแล้วก็หวงแหนกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นการ สร้างภาพหรือเปล่าพอหลังจากที่จีนได้สัมผัสทำให้จีนรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นความห่วงใยความผูกพันที่มากจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมีกันและกันเขาจะต้อง take care กันตลอดเวลาเขาจะต้องหวงแหนกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เสมอ ก็เป็นความน่ารักมุมหนึ่งที่ จีนก็ ต้องบอกว่าเป็นมุมมองใหม่ที่จีนได้เห็น ตอนเด็กๆเนี่ยโอเคมันมีความแข็งเสียวเปรี้ยวซาบ้างเพราะว่าเด็กยังไม่รู้เดียงสาเนาะแต่พอโตมาเนี่ย เขาให้อะไรคุณแม่แล้ว ตอบแทนมาด้วยบ้านหรืออะไรก็ตามหรือทำให้คุณแม่สบายใจแล้วแต่มีไหมที่แบบทุกวันเนี่ยพอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรก็จะรู้สึกว่า แม่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยไม่น่าทำกับแม่อย่างนี้เลย
ก็ก็มีเป็นบางเรื่องอย่างกับดรมาร์ตินเป็นต้นแหละอันอันนี้อันนี้อย่างแรก
ดรมาร์ตินนี่คือรองเท้าเหรอ
ดรมาในรองเท้าค่ะรองเท้าคือ
อ่า
ตอนนั้นรู้สึกจะเพิ่งขึ้นปสาม